เราก็เลยเขียนเป็นภาษาไทยแล้วตอนนี้ฝรั่งเขาเลยบอกว่าที่ประเทศเขามันไม่มีอักษรไทยมันมันกดหายากมันไม่มีอยากให้เรานะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษให้หน่อยอะไรประมาณนี้ก็เลยเมื่อวานก่อนก็เลยได้เปลี่ยนเป็นตัวภาษาอังกฤษเป็น Y A S O T H A R A นะคะแล้วก็ S จุดนะคะเอาแบบสั้นๆเนาะแต่ว่าพี่พรามก็จะเขียนทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยลงไปนะคะในช่องนั้นเนาะฐานที่สองของเราก็คือฐานไหนคะอ่าฐานพระพุทธลีลาพระพุทธลีลาที่มีพระศิวลีแล้วก็พระสังกัจจายนมหาเถระนะคะอันนี้เป็นพระทั้งเจ็ดนะคะอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะเออเสาร์นะคะแล้วก็อาทิตย์เนาะนะก็จะเป็นมนุษย์เกิดเจ็ดวันนะคะแล้วก็ตามคติทางพุทธศาสนาก็เลยเอาพระพุทธเจ้าทั้งเจ็ดปางมาสวมใส่ให้ให้ให้มิดแมทชิ่งนะคะกับมนุษย์ที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะคะเพื่อที่จะให้มนุษย์ที่เกิดมาวันไหนก็ได้บูชาพระพุทธรูปปางนั้นไปนะคะแต่ว่าแต่ละวันก็จะมีฐานคติของจิตใจที่ไม่เหมือนกันนะคะจิตใจที่ไม่เหมือนกันอารมณ์โชควาสนาบารมีอะไรนะนะแล้วแต่เขาจะทำนายเนาะโอเคนะคะขาไหนนี่แหละพระสังกัจจายน์เราแล้วเราจะขึ้นไปข้างบนเราสามารถนั่งข้างบนนะเพราะว่าเขาจะถูเช้าเย็นเช้าเย็นทุกวันสะอาดมากนะคะอันนี้ไงพระพุทธปางลีลาโยธาประสิทธิ์เป็นพระประจำวัดป่าโยธาประสิทธิ์เดี๋ยวถ้าที่นี่นะคะสร้างเสร็จเดี๋ยวเราก็จะได้ขึ้นไปปฏิบัติธรรมที่นี่ละนะคะเราจะได้ขึ้นปฏิบัติธรรมที่นี่แหละเราก็จะได้ขึ้นไปข้างบนได้นะคะอ่ะถอดรองเท้านะอันนี้ก็พระองค์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีนะคะท่านเสด็จมาเปิดนะคะท่านเสด็จมาเปิดเนาะฮะพระศิวลีเอออ่ะโอเคอ่าข้างบนนี้นะคะก็จะเป็นซัมบอลิกเป็นฐานที่สองเอาเรามีแค่นี้เองเหรอขึ้นมาพวกเธอขึ้นมานี่กลุ่มพวกเขานะทำไมดีอย่างนี้เดินตามอาจารย์โจ๊ตเหมือนเด็กน้อยเลย นะคะอ้าวฐานนี้นะ อ้าว สนใจดีนะคะสนใจดีอนาคตของเราก็จะไปได้ไกลไปได้สวยนะคะ เออพี่พรามเองนะคะก็จบมสามนะจบมสามก็มาอยู่ในวัดเหมือนกันกับพวกหนูนี่แหละไม่รู้ว่าจะได้ไปเรียนต่อไหมอะไรยังไงเพราะพ่อแม่ยากจนนะจบแค่มสามเองแล้วทีนี้พี่พรามก็เลยมีโอกาสได้มาอยู่ที่นี่นะคะพี่พรามไปเรียนต่อที่ไหนครับพี่พี่พรามไปเรียนต่อกศนเนี่ยในเมืองตรงนี้เห็นไหมจบมสี่มห้ามหกใส่ชุดขาวอย่างนี้แหละไปเรียนไม่มีผู้ชายมาจีบเลยเขาเห็นว่าเราเป็นพราหมณ์ไงเขาก็เลยไม่อยากจีบและเพื่อนพี่พราหมณ์ก็จบมสี่มห้ามหกแล้วก็ไปอยู่ในวัดบูรวัดนู่นวัดนี่นะฮะจนทุกวันนี้แกก็ยังใช้ใช้ชีวิตแบบสัมมาเลเทเมาของแกไปอยู่พี่พราหมณ์ก็ยังเห็นมนุษย์ว่าเออมันก็ไม่มีการพัฒนาไปยังไงนะแต่ก็สู้ไปเรียนจนจบมหกเวลาจบมหกมาปุ๊บก็ อ่าพี่พราหมณ์ก็เลยรู้จักกับอาจารย์นะคะเขาก็เลยแนะนำว่าทำไมไม่ไปเรียน ไปเรียนที่มจรสิเพราะว่า เขาเปิดรับโยมเรียนแล้วนะค่าเทอมถูกถูกนะเรียนปริญญาตรีไปเรียนสินะจากนั้นมาพี่พราหมณ์ก็เลยไปติดต่อเรียนนะคะแล้วไปติดต่อเรียนก็ค่าเทอมมัน สองพัน สองพันหนึ่งร้อย บาทสมัยนั้นนะค่าเทอมเรียนจบปริญญาตรีหมดเงินประมาณ สามหมื่น สมัยนั้นก็หาเงินเกือบตายนะ สามหมื่น นั่นน่ะนะพี่พราหมณ์เดินไปเรียนนะจากวัดนี้ไปไปที่มหาลัยนะเดินเรียนห้าปี เดินเรียนห้าปีนะคะจากนั้นมาเขาเปิดปริญญาโทพี่พราหมณ์ก็เลยเรียนต่อปริญญาโทกับเขานะคะก็ไปกับเขานั่นแหละไปสู้กับเขาจนจบปริญญาโทมาเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็เลยบอกว่าจะต่อปริญญาเอกไหมพี่พราหมณ์ก็เลยไปสมัครที่กรุงเทพพอดีเขาก็เลยว่าปิดจ็อบไปแล้วเพราะว่าเขาไม่เปิดรับแล้วเขาปิดจ็อบแล้วก็เลยได้ไปเรียนต่อที่ขอนแก่นนะเลยได้ไปสอบจาก สี่สิบ คนนะคะพี่พราหมณ์ได้เป็นคนที่ที่ยี่สิบ ก็เลยได้เป็นคนเข้าห้องในเลขที่ยี่สิบเพราะว่าเขาเขาจะเอาแค่สามสิบคนในการเรียนปริญญาเอกเนาะก็ได้สอบเข้าไปได้นะคะสอบเข้าไปได้เขาจะให้พูดภาษาอังกฤษกับภาษาเกาหลีสองภาษาเนาะใครจะพูดภาษาอะไรก็ได้นะเราก็พูดไปบ้าๆบอๆสมัยนั้นดูเดจังกึมเมยดูเดจังกึม ดูจนดูจนพูดภาษาเกาหลีได้ก็เลยดูแล้วก็เออเราเราดูหนังเนี่ยมันก็ต้องมีประโยชน์กับเรานะอะไรนะอย่างเงี้ยนะคะจากนั้นมานะคะชีวิตของพี่พราหมณ์ก็เลยเกิดความรู้ว่า ถ้าเราจะเรียนต่อนะถ้าเราไม่เรียนต่อจบแค่มสามพอแล้วหนูทำงาน พอแล้วถ้าอยากจะเอาผัวก็เอาตอนมสามนี่แหละ นะเออถ้าจะเอาผัวก็เอาตอนมสามถ้าจะเอาเมียก็เอาตอนมสามแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่พวกเธอรู้ว่าชีวิตของพวกเธอมันไม่มั่นคงและไม่เชื่อใจว่าใครจะเลี้ยงเธอได้ความรักมีได้แต่อย่าหลงถ้าเมื่อใดก็ตามที่เธอกระโดดเรียนมสี่มห้ามหกแล้วเธอจะต้องไปถึงระดับปริญญา นั่นคือบันไดที่เธอจะต้องไปเพราะจบม หก แล้วมันขึ้นปริญญาได้ใช่ไหมถ้าเธอไม่อยากเรียนต่อเธอเอาแค่ม สาม จบพอม สาม เอาผัวเลย แล้วก็ไปเก็บโน่นทุเรียนรับจ้างวันละร้อยห้าสิบบาทแล้วก็อุ้มลูกไปเหมือนเกาะข้างนี้ข้างหนึ่งเกาะข้างนี้ข้างหนึ่งผัวก็กินเหล้าจนเครียดอยู่บ้านไปเธอก็หาเลี้ยงผัวเลี้ยงลูกไปหน้าที่ของเธอใช่ไหม เออต้องทำไปแบบนั้นฉะนั้นถ้าใครปรารถนาความเจริญอย่าไปหวังว่าผู้ชายเขาจะเลี้ยงเราแล้วผู้ชายก็อย่าไปหวังว่าผู้หญิงเขาจะรักเราเพราะโลกนี้มันเปลี่ยนเราก็อยากได้คนรวยเราก็อยากได้คนดีเราก็อยากได้คนที่มั่นคงดังนั้นผู้ชายก็มองหาผู้หญิงมั่นคงผู้หญิงก็มองหาผู้ชายมั่นคงถูกต้องไหมคะแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ผู้ชายเขาโอเคมา มารักเรามามีลูกด้วยกันแต่วันหนึ่งมันสี่ห้าปีแล้วได้ลูกกันสองสามคนแล้วเราก็เห็นลูกสองลูกสามก็ยังหย่ากันเลยเห็นไหมยังทิ้งกันเลยผู้ชายเห็นไหมสุดท้ายภาระอยู่กับใครคะบางคนผู้ชายก็ดีหน่อยเอาลูกมาเลี้ยงแล้วผู้หญิงเขาก็ไปนะฮะแต่ทุกวันนี้ผู้หญิงทิ้งผู้ชาย ไม่ใช่ผู้ชายทิ้งผู้หญิงนะผู้หญิงทิ้งผู้ชายเพราะอะไรคะผู้ชายมันเหี้ยไง มันคิดอะไรไม่ได้แต่ทีนี้ไปมาไปมาปุ๊บทุกวันนี้ผู้ชายก็เลยบอกว่าเอาลองทิ้งผู้หญิงบ้างสิมันจะเป็นยังไงเลยกลายเป็นยุคปัจจุบันเนี่ยต่างคนต่างทิ้งกันถ้าเห็นว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่มั่นคงดังนั้นเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวเลยก็คือสิ่งที่คุณจะต้องมีก็คือวุฒิการศึกษา แล้วเรียนภาษาเอาไว้แล้วคุณก็จะสามารถไปโลกกว้างได้แล้วคุณก็สามารถเห็นงานโน่นงานนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีบ้านมีรถสร้างอาชีพสร้างรายได้แล้วคุณเป็นคนดีแล้วคุณยังเป็นโสดอยู่คุณจะเป็นคนที่เนื้อหอมมากจะมีแต่คนแบบอุ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้เขาเนื้อหอมแท้โน่นนี่นั่นแท้อะไร เออยกมือไหว้สิ จุดธูปด้วยนะแปะทองด้วยนะเธอลงมาหน่อยนี่ยังมีผู้หญิงเขามาแปะแปะกระดาษเงินกระดาษทองนะคะทีนี้พระพุทธลีลาโยธาประสิทธิ์เนี่ยถือว่าเป็นพระประจำวัดป่าโยธาประสิทธิ์นะคะแล้วก็พระพุทธรูปนี้นะคะยังไปใช้เป็นตราสัญลักษณ์ของสำนักงานสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดสุรินทร์ก็คือเป็นตราของสำนักงานที่นี่ด้วยนะคะเป็นความสำคัญเนาะนะคะแล้วก็องค์นี้เป็นองค์พระศรีวลีเถระ องค์พระศรีวลีเถระเนี่ยเป็นใครนะคะท่านเป็นพระอรหันต์เป็นพระอริยสาวกเวลาพระพุทธเจ้าจะเดินทางไปต่างบ้านต่างเมืองนะคะพระพุทธเจ้าเนี่ยจะต้องถามหาพระศรีวลีองค์นี้เลยว่าศรีวลีได้ไปกับเราด้วยไหมศรีวลีได้ไปกับคณะนี้ด้วยไหมถ้าจะไปที่ไหนก็แล้วแต่ถ้ามีพระศรีวลีไปด้วยพระพุทธเจ้าน่ะทรงไว้วางพระ พระทัยเพราะอะไรคะเพราะพระศรีวลีเนี่ยท่านไปสร้างกรรมหนักอยู่กรรมหนึ่งนั่นก็คือการถวายน้ำผึ้งกับพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆและอธิษฐานให้เป็นเศรษฐี แล้วทีเนี้ยเวลาท่านเวียนว่ายตายเกิดมาท่านก็เป็นกษัตริย์เป็นนู่นเป็นนี่เป็นพราหมณ์เป็น เป็นมีแต่แบบเกิดมาอยู่ในตระกูลใหญ่ตระกูลโตเลยอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยบุญญาธิการของท่านเนี่ยก็คือว่าตั้งแต่ท่านเกิดมาปฏิสนธิกับท้องแม่แม่ก็กลายเป็นเศรษฐีเลยนะ แม่เนี่ยจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองจับอะไรก็แบบคือมันเหมือนมีลูกขึ้นมาแล้วก็มีโชคถูกลอตเตอรี่ถูกหวยรวยเบอร์อย่างนี้นะแล้วก็ทำมาหากินไม่ขึ้นกับกลับกลายเป็นว่าค้าขายร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองอะไรประมาณนี้ด้วยบุญญาธิการที่องค์พระศิวลีได้บำเพ็ญมาไว้แต่ชาติปางก่อนนั่นเองนะคะดังนั้นพระศิวลีจึงถือว่าเป็นฐานฐานคตินะคะให้เราชาวพุทธได้ทราบว่าพระพุทธศาสนามักสอนในเรื่องของกรรมการสร้างกรรมถ้าเธอสร้างบุญบารมีไว้กับตัวของเธอมากเธอจะไปอยู่ในที่ใดก็ตามเธอจะเป็นคนที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เพราะอะไรคะเพราะบุญหรือความดีนี้มันจะตามรักษาเราไม่ใช่พระเจ้าไม่ใช่ทวยเทพไม่ใช่อะไรแต่ถ้าเราเป็นคนดีทวยเทพก็จะรักษาเขาเรียกว่าคนดีผีคุ้มใช่ไหมคะเทพเจ้าก็จะดูแลเราจะไปยกมือไหว้เทพองค์ไหนขอให้ร่ำรวยเราก็จะร่ำรวยแต่มันจะร่ำรวยขึ้นได้ด้วยบุญของเรามันไม่ใช่ว่าเราอยากขอเฉยๆเลยมันจะได้เพราะการขออย่างเงี้ยมันขอได้ทุกคนถูกต้องไหมคะฉะนั้นพระพุทธศาสนาเขาจึงว่าถ้าอยากได้บุญก็จงสร้างด้วยสติปัญญาและสองมือสองเท้าของเธอดังนั้นคำสอนทางพุทธศาสนาจึงให้มนุษย์พึ่งพาตนเองมากกว่าพึ่งพาอำนาจภายนอกนะอยากได้เงินก็ทำงานอยากเรียนเก่งก็อ่านหนังสือสิขยันสิแต่อยากเป็นคนดีเธอก็ต้องบ่มเพาะตนเองให้เธอรู้ว่าศีลห้าศีลแปดศีลสิบคืออะไรอะไรคือเป้าหมายสูงสุดของเธอก็ ตำรับตำราหนังสือหนังหาวิจงวิจัยก็มีอยู่แล้วเราก็อ่านเอาศึกษาเอาแล้วก็สามารถรับรู้ได้นะคะดังนั้นฐานคติขององค์พระศิวลีนี้นะคะถือว่าเป็น ผู้ที่สร้างบุญบารมีไว้แต่การก่อนนะคะแม้นเกิดมาในยุคปัจจุบันก็ได้รับเอตทัคคะว่าเป็นผู้ที่มีลาภมากมีลาภสักการะมากไปอยู่ที่ไหนนั่งอยู่เฉยๆก็มีแต่คนแห่แหนเอาของน่ะมาให้มากมายเหลือล้นพ้นทวีนะคะแล้วก็ต่อมานะคะองค์พระสังกัจจายนะมหาเถระนะคะองค์นี้นะคะเป็นพระที่รูปหล่อมากสามองค์นะคะที่ถือว่าเป็นพระสำคัญทางพุทธศาสนาที่เป็นพระร่ำรวยเป็นพระเศรษฐีก็คือหนึ่งพระศิวลีสองพระสังกัจจายนะมหาเถระแล้วก็สามพระฉิมพลีหรือพระบัวเข็มนะคะจะมีอยู่ประมาณสามองค์นะที่เขาจะบูชาร่วมกันนะคะแต่องค์พระสังกัจจายนะมหาเถระเนี่ยมีหน้าตาแบบนี้ไหมนักเรียน ทำไม เป็นแบบจำลองและองค์จริงๆล่ะ หล่อกว่านี้เชื่อได้ไงเขาก็ปั้นตามคนนะ เออเขาปั้นตามคนถ้าคนอ้วนเขาก็ปั้นตามคนถ้าคนขี้เหร่เขาปั้นตามคนเหมือนกับเราปั้นหลวงปู่แหวนหลวงปู่ดุลหลวงปู่ครูบาอาจารย์เราก็ปั้นตามหน้าตาท่านแบบไหนก็ปั้นตามแบบนั้นนะคะนะคะดังนั้นนะคะพระศิวลีจริงๆแล้วท่านเป็นพระที่รูปหล่อมากแล้วก็มีผิวกายเป็นสีทองเหมือนพระพุทธเจ้าเวลาพระเวลาพระสังกัจจายนะมหาเถระเดินมาแต่ไกลทุกคน เขาจะตกใจกลัวกันว่าเฮ้ยพระพุทธเจ้ามาเตรียมอาสนะอย่างเงี้ยแล้วทีนี้พระสังกัจจายนะก็เลยรู้สึกอุ้ยไม่ได้แล้วฉันจะมาเทียบเท่าพระพุทธเจ้าไม่ได้แล้วท่านกลัวบาปไงคะเพราะท่านเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าใช่ไหมล่ะเพราะหน้าตาท่านก็คล้ายพระพุทธเจ้าผิวพรรณท่านก็เป็นทองเป็นอะไรเหมือนพระพุทธเจ้าแล้วท่านก็ยังเป็นพระที่รูปหล่อมากขนาดผู้ชายเห็นแล้วยังรัก ผู้ชายจริงๆนะยุคนั้นนะเห็นพระสังกัจจายนะแล้วอุ้ยกำลังตักบาตรตอนเช้าแล้วบอกว่า
ที่ทางฝนตก
ไปเราไปที่ศาลากัน
ใช่ค่ะ
เออ หญิงเธอยกยกเออนั่นมาตามพี่พามด้วยอ่าแล้วก็จะพูดไปเรื่อยๆนะอ่าแล้วก็ทีนี้ก็ก็ทีนี้ก็เลยว่าแอบรักนะคะพอเราแอบรักกำลังตักบาตรแล้วก็เห็นพระศิวลีเสร็จแล้วก็อุ้ยทำไมพระองค์นี้หล่อจังเลยแอบชอบปรากฏว่า แกกลายเป็นผู้หญิงทันทีในขณะนั้นเลยนะคะแล้วมีลูกสองคนด้วยผู้ชายคนนั้นนะเออมีลูกสองคนแล้วก็
คนคนคนที่เขาแอบชอบเหรอ
ใช่ผู้ชายคนนั้นที่แอบชอบพระศิวลีน่ะเขาก็เลยว่าอุ้ยทำไมผู้ชายคนนี้หล่อจังเลยแล้วก็เพียงเท่านั้นเองแกก็เลยกลายเป็นผู้หญิงนะเมื่อกลายเป็นผู้หญิงเสร็จแล้วปรากฏว่าแกก็เลยอายอายเมียเพราะว่ากลับบ้านมีเมียใช่ไหมแกก็เลยอายเมียพอละอายเสร็จแล้วแกก็เลยหนีไปอยู่อีกเมืองหนึ่งก็เลยได้ได้แต่งงานกับผู้ชายอีกคนหนึ่งนะคะได้แต่งงานผู้ชายคนหนึ่งก็มีลูกสองคนเนี่ยแต่แล้ว
อาย
ค่ะนั่นแหละนะคะตอนนั้นก็เลยว่าเออเนี่ยถ้าใคร
ทั้งเมียเลย
ใช่ใช่ ไปเราไปเลยลูกเราไปเลยเราไปเลยไม่ต้องกลัวค่อยๆเดินค่ะ
อันนี้มันคือแหวนอะไรแม่แม่เลี้ยงเขาให้หนู
อ๋อ